ก้องซด
พชร์มู
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ก้องซด
พชร์มูนะครับวันนี้มากับอาจารย์
ไว้
ไว้อาจารย์ไว้
หมอดูออ
ครับผม
อัพปะ
ปป้า
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
หล่อไหมพี่พศ
หล่อมาก
สูงไหนคะอาจารย์
175ครับ
อายุเท่าไหร่คะ
อายุ33ครับ
33 แล้วโอ้โหยังหนุ่มเลย
ครับ พอได้ใช่ไหมครับ
ถามอายุเขาออกรายการเลยเหรอ
อ๋ออยากรู้
ถ้าเขาถามเราสองคนมั้งล่ะ
12เอ้หมอเป็นหมอดูเรื่องเกี่ยวกับดวงไงฮะโหราศาสตร์ไทยหรือหมอดูไพ่ยิปซีหรือไพ่ป๊อกหรือหยิบใบไม้หรือดูลายมือ
ครับ ครับผมก็ดูตามโหราศาสตร์ไทยครับตามดวงดาวที่เคลื่อนย้ายก็จะมีการเปลี่ยนแปลงของดวงดาวเรื่อยๆก็จะออกคำทำนายครับ
อ๋อ พี่พศสงสัยไหมว่าช่วงนี้
อืม อ่า
เรามีดวงอะไรหรือมีดาวที่เราย้ายบ้างไหม
ครับก็
อืม
หมอ
จริงๆในช่วงเดือนมีนาคมเนี่ยฮะมีดาวเสาร์นะครับย้ายเปลี่ยนตำแหน่งนะครับ
ดาวเสาร์ที่ส่งผลกับชีวิตเรายังไงบ้าง
อืม
อ๋อส่งผลเยอะมากเลยครับเพราะว่าดาวเสาร์เนี่ยจะมีความจริงจังของตำแหน่งดาวนี้ค่อนข้างมากนะครับแล้วก็ดาวเสาร์จะย้ายทุก2
หมอ
ปีครึ่ง
อื
ครับผม
ม
อ๋อ2 ปีครึ่ง
ครับ
ดาวเสาร์ย้ายที
ครับผม
อืม ที่เขาบอกว่ามันดาวพอดาวเสาร์ที่มันจะไปเกิดมีปัญหากับ ราศีอะไรมั้งฮะ
ครับผมก็จะมีหลายราศีที่มีการเปลี่ยนแปลงครับ
ให้โชคเอาแบบมีปัญหาก่อนดีกว่า
เอาปัญหาก่อน
ปัญหากัน
มีปัญหาที่เห็นได้ชัดจะเป็นราศีกันนะครับไม่เหมาะกับการลงทุนเท่าไหร่
ไม่เหมาะช่วงนี้อย่าลงทุนคนที่เกิดราศีกัน
ครับ
และราศีอะไรที่ได้โชคมากที่สุดให้
อ๋อ
ราศีที่ให้คุณมากที่สุดก็คือราศีมิถุนครับให้คุณในเรื่องการเงิน
คุณ มิถุน
มิถุนคือเดือนอะไร
เพราะว่า
มิถุนก็มิถุนายนไงกรกฎามิถุนากรกฎา
มิถุนาย นครับผม
15 เมษายนถึง15 มิถุนา
ไม่ใช่15มิถุนาถึง มิกรกฎาสิงหา
15 พฤษภาคมถึง
ถึง
มิถุนาครับผม
อ๋อ
ใช่
ตกเดือนกันนะพวกเรา
ครับก็คือมิถุนจะเป็นจะดีเรื่องเงินเพราะว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยครับดาวเสาร์เนี่ยครับโคจรเล็งอิทธิพลเรือนการเงินของเขามาตลอด2
อืม
ปีครึ่ง
อืม
ทำให้เครียดแล้วก็มีเรื่องของหนี้สิน
อืม
อ
หลังจากนี้ราศีมิถุนก็จะ
ืม
ดีขึ้นให้เห็นได้ชัดเลยครับ
เฮง เฮงรวย
เฮงรวยครับผม
ราศีไหนต้องระวังอุบัติเหตุตายโหง
โอ้ราศีที่ต้องระวังเรื่องอุบัติเหตุคือราศีกุมครับแต่ว่าไม่ได้ตีความว่าถึงขั้นอุบัติเหตุก็ได้อาจจะเป็นเรื่องของสุขภาพนะครับความเครียดหรือว่าโรคภัยไข้เจ็บที่ต้องระวังนะ
อืม
หมายถึงพอหลังจากเข้ากุมภาเนี่ยเข้ามีนาปุ๊บต้องราศีกุมต้องระวังละ
ครับผม ครับผม
ใช่
แสดงว่าตั้ง15 กุมภาถึง15 มีนาต้องระวังละตอนนี้
ครับผม
ไหนๆถามแล้วอาจารย์บอกเรามีราศีไหนบ้างที่ต้องระวังอะไรยังไง
เออ เออ
นะดวงการเงินโดดเด่นหรือสว่างไสวอะไรมังกรเป็นไงอาจารย์มังกร
ครับ มังกรคืออิทธิพลของดาวเสาร์เนี่ยครับโคจรเข้าไปสู่เรือนการเงินนะครับซึ่งประทับเรือน
อืม
อืม
ราหูซึ่งส่งผลดีกับชาวราศีมังกรอย่างมาก
อืม
ก็จะไปเด่นในเรื่องของเงินก้อนใหญ่ๆครับชาว
อืม
อืม
ราศีมังกรก็จะมีเกณฑ์รับทรัพย์ก้อนใหญ่ในช่วง2 ปีครึ่งนี้แหละครับ
ราศีมีนอาจารย์ราศีมีน
ครับ ราศีมีนก็ราศีมีนจะเป็นอิทธิพลของดาวเสาร์โคจรเข้าไปในเรือนวินาศนะครับ
อืม
แต่ว่าราศีมีนเนี่ยครับมีข้อดีตรงที่ว่าดาวพฤหัสของเขานะครับโคจรไปเป็นราชาโชคในเรือนการเงินทำให้
อืม อืม
อืม
ชาวราศีมีนก็จะหาเงินได้ดีขึ้น
อ่
ครับผม
อ๋อเหรอ
า
เหมือนหาเงินได้ง่าย
อ่า
เฮ้บอกการเงินปังในรอบ12
ขึ้น
ปีเหรอ
รอบ12 ปีครับผม
เหรออาจารย์ไว้
อ่า
เพราะว่า
เหรอ
ดาวพฤหัส รอบ 12 ปีจะโคจรมาทับเรือนการเงินทีหนึ่งให้กับชาวราศีมีนครับ
โอ้ โอ
แล้วราศีตุลล่ะอาจารย์ราศีตุล
้ เออ
ราศีตุลก็ถือว่ามีเกณฑ์ที่ดีในเรื่องเกี่ยวกับการเงินเหมือนกันนะครับเพราะว่าราศีตุลเนี่ยครับมีดวงได้ของใหญ่เพราะว่าดาวเสาร์โคจรจากเรือนพันธุเข้าสู่เรือนปุตตะนะครับแล้วก็เล็งกับเรือนราพะแปลว่าชาวราศีตุลมีโอกาสได้ทรัพย์สินขนาดใหญ่เกิดขึ้นในช่วง2
อืม โอ้
ปีครึ่งนี้
สมพรปากค่ะตาย
ครับ ของพี่ก้องราศีอะไรนะฮะ
พี่ก้องก็ตุลเหรอ
ตุล
อ๋อราศีตุลนะครับ
ตุล
ครับราศีตุลแล้วก็บุตรบริวารนำทรัพย์มาให้นะครับโปรเจกต์ใหม่ๆอะไรต่างๆที่เกิดขึ้นในช่วงหลังจากนี้2
ราศีตุล
ปีครึ่งก็จะมีกำไรเห็นผลชัดเจนนะครับ
แล้วก็ดวงงานใหญ่สุดปังมีราศีอะไรบ้าง
อืม
ดวงงานใหญ่สุดปังจะเป็นราศีพฤษภนะครับเพราะว่าพฤษภ
อาจารย์
อืม
ตำแหน่งของดาวเสาร์จากเรือนสุภะนะครับโคจรเข้าไปสู่เรือนกัมมะที่แปลว่างานนะครับคราวนี้ชาวราศีพฤษภเนี่ยครับจะได้เจอกับอาชีพที่ใช่และก็ทำได้ยาวๆมีความมั่นคงนะครับ
อืม อืม อืม
ใครที่คาดหวังในเรื่องของการสมัครงานนะครับตั้งแต่เดือนมีนาคมเป็นต้นไปนะครับก็จะมีข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องงานเกิดขึ้นครับ
อืม อ่า
กรกฎก็ได้อาชีพที่ใช่เดี๋ยวเราเบรกไหม
ครับ
อ่ะ
เดี๋ยวช่วงที่3อาจารย์ยังอยู่กับเรา
อยู่มาพูดเรื่องเกี่ยวกับราศีไหนความรักเฮงที่สุด
นะครับ เราไปดูเซราศีธนูก็ได้ขึ้นราศีสิงห์ราศีเมษยังอีกหลายๆราศีนะก็เดี๋ยวเบรกสักครู่นะช่วง2เดี๋ยวเราพาไปกินก๋วยเตี๋ยวไก่ฉีกก่อนเพราะแฟนๆรายการหิวแล้วไปกินก๋วยเตี๋ยวเสร็จแล้วเรากลับมาดูดวงกันต่อ
ค่ะ ดีค่ะพี่พศ
นะครับว่าไป ก๋วยเตี๋ยวไก่ฉีกเข้ากรุงโดยน้องจ้อนนะครับเดี๋ยวกลับมาเจอกันครับ
อ่ะมาค่ะ
โพสไปมา <laughs> ก็โพสต์อยู่วันนี้ค่ะ
เอ้าคุณทำอะไรเนี่ย
เราแบบเป็นตัวตึงวัยรุ่นชาวสยามอะค่ะ
ถูกต้องนะฮะนะตอนนี้ครับคุณผู้ชมครับเราอยู่ที่สยามนั่นเองครับผมบอกเลยนะว่าวันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมนะครับไปกินก๋วยเตี๋ยวไก่ฉีกที่อร่อยมากๆเลยนะฮะที่นี่ก๋วยเตี๋ยวไก่ฉีกคือจะมาในซุปน้ำใส
ค่ะ อ่า จริงเหรอ
แล้วก็ปรุงแบบต้มยำ
เป็นแบบน้ำใสเหรอ
น้ำใสต้มยำนะฮะแล้วบอกว่าก๋วยเตี๋ยวนี่นะอร่อยมากๆใครที่เป็นเด็กหยามต้องมากินที่นี่นะครับกับก๋วยเตี๋ยวไก่ฉีกเข้ากรุงนะฮะผมบอกเลยว่าดีมากจริงกิน
ก็รีบเข้าไปในร้านกันเลยดีกว่าเจิ้น
เข้าไปในร้านเนาะ
ไปเลย
ตอนนี้ต้องเข้าไปในร้านนะ
เจิ้นเมื่อกี้เธอสั่งอะไรไป
เมื่อกี้เหรอสั่งหลายอย่างมากเลย
เมื่อกี้นะคะดิฉันสั่งเส้นเล็กแห้งครับเพราะว่าเขาบอกเลยว่าที่นี่อร่อยมากไม่รู้จะมาหรือยังรออยู่เนี่ยเพราะว่าแบบว่าคิดเลยว่ามันต้องอร่อยมากนะคิดโอ้ย
จริงเหรอ ฮะ เอ้า ขอบคุณครับเอ้าสวัสดีคร
คนันี้รู้ไหมใคร
บ คนนี้คือใครไม่รู้
เจ้าของค่ะชื่อคุณนิวสวัสดีค่ะคุณนิวค่ะ
สวัสดีครับ
หล่อมากนั่ง
ได้คุณนิวนั่งก่อนน
ขออนุญาตนะครับ
ก่อน
ะ
ขออนุญาตนะครับ
ดิฉันติดตามเขามานานค่ะตั้งแต่เขาเป็น
จริงเหรอ
cute boy แบบธรรมศาสตร์อะไรอย่างเงี้ยโอ้ย
ครับมีหน้าคุณบอกมาตลอดทางเลยว่าวันนี้จะพาไปกินของดีของดี
ขอบคุณครับโอ้
ล้างท้องรอตั้งแต่เมื่อวานตอนกลางคืนตอนแบบตี 3ตี 4
เพื่อมากินร้านนี้
อ่า
เพื่อมากินร้านนี้เพราะว่าร้านนี้เนี่ยขึ้นชื่อลือชามากว่าถ้าเกิดมาแถวสยามต้องแวะมาที่นี่ค่ะเจิ้น
ครับ ครับแต่ว่าเดี๋ยวก่อน พี่กอบแก๊บ
ก็ใช่เขาดูถูกเรามาก
เราสองคนนะ
โอ้ยเท่านี้มันจะพออะไรล่ะ
ไป ผมเอาไก่พี่เอาเส้น
ไม่ได้สิเพราะว่าถ้าเกิดมาร้านนี้แล้วมันอร่อยต้องกินเยอะกว่านี้
จริงเหรอ
คุณนิวค่ะมีไซส์ใหญ่กว่านี้ไหมคะ
เอาใหญ่สุดเลยไหมครับ
เอาใหญ่เท่ากับ
มีหรือเปล่าล่ะ
เราสองคนเลย
มีหรือเปล่า
จะทานหมดหรือเปล่าครับ
เอาอย่างนี้ดีกว่าถ้าไม่ใหญ่จริงก็แก๊ปกินคุณนิวนะ
เอ้ย
เอ้ ยเนี่ย
เพราะฉะนั้นเนี่ยแสดงว่าเขามีจริงต้องรอก่อนแต่ก่อนที่เมนูนั้นจะมาเสิร์ฟเรามาคุยเรื่องประวัติร้านก่อนค่ะ
ครับผม
ได้
ได้ครับ
คุณนิวค่ะร้านนี้เนี่ยเป็นมายังไงคะ
เลยครับ ครับผมจริงๆแล้วนะครับสูตรของร้านก๋วยเตี๋ยวไก่ฉีกเข้ากรุงนะครับมันเป็นสูตรเก่าแก่มาจากอยุธยาเลยครับตั้งแต่
อ๋อ
ผมยังไม่เกิดเลยครับ
อ๋อก็คือต้นตำรับอยุธยาเลย
ใช่ครับผม
เนี่ย
ก็คือเป็นในส่วนที่คุณนิวเนี่ยอยู่มาตั้งแต่เด็กแล้วต้องเป็นแบบนี้เท่านั้น
ใช่ครับ
ครับ
แล้วพอมาอยู่กรุงเทพก็เห็นว่ามันไม่ค่อยมีใช่ไหม
ใช่ครับเป็นคนที่ชอบทานก๋วยเตี๋ยวคุณแม่ก็เห็นแล้วว่า
อ๋อ
ชอบกินเส้น
ใช่คุณแม่ก็เห็นแล้วไปทานร้านแถวบ้านที่ไรทานเยอะ
ครับ
เปลืองแล้วคุณ
อ๋อ
แม่เห็นเปลืองไม่ได้ลูกชาย3คนทานเยอะทั้งคู่
เก่งชอบกิน
ก็ เลยชอบมาทำให้ทานที่บ้านครับก็ไปใช้สูตรของอาม่าเนี่ยครับที่เคยขายที่โรงเรียนมาทำให้กินผมก็โตมากับก๋วยเตี๋ยวต้มยำแบบ
อ๋อ
ค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวเรือต้มยำมาแบบนี้
แบบนี้เลย
อ๋อคุณจะถามหน่อยครับจุดเด่นของร้านเราเนี่ยคืออะไรครับ
จริงๆก็เราก็เน้นเรื่องของคุณภาพอยู่แล้วครับ
ค่ะ
ครับ
อย่างเช่นกระเทียม
ค่ะ
อ๋อ
พริกถั่วทุกอย่างเราคือคั่วเองทำเองหมดครับ
ครับ
แล้วก็มีสูตรเด็ดของเราคือด้วยการที่เราขายเป็นก๋วยเตี๋ยวชามเล็กๆแล้วก็
ใส่ใจ
ค่ะ
หลายๆชามด้วยก็คือเราต้องทำน้ำปรุงขึ้นมาเพื่อให้ได้มาตรฐานในทุกๆ
อ๋อ
เหมือนกันทุกชาม
ชาม ใช่ครับเพื่อให้แบบทุกชามของเรารสชาติออกมาเหมือนกันมากที่สุดครับผมทุกเมนูของเราทางร้านนะครับจะไม่มีผงชูรสเลย
อ๋อ
เพราะว่าที่บ้านเป็นคนที่แพ้ผงชูรส
ก็ต้องบอกก่อนรอมานานแล้วเมนูจะมาหรือยังคะคุณนิว
เดินจะมาหรือยัง
XXL เสิร์ฟแล้วครับ
คุณนิว
เจ้าของร้านเล่นดิฉันแล้วค่ะ
ครับ
คุณนิวนี่คือไซส์อะไรคะเนี่ยนี่ทำไมมันใหญ่อย่างเงี้ย
ครับผม นี่คือก๋วยเตี๋ยวไก่ฉีกข้าวปรุงไซส์ XXL ครับผม
XXL
ต่างจากอันนี้เลยอันนี้
ดู
มันใหญ่มากอันนี้คือทานกี่ท่านคะโดยปกติ
ใช่ครับ ก็ปกติแล้วครับจะทาน4 5 6ท่านขึ้นไประดับนี้
อ๋
คือมาเพื่อนๆกันแล้วก็แชร์
เลยครับ
อ
ใช่ครับผม
กันได้เลยอันนี้คือไซส์นี้เนี่ยต้องต่างจากแสดงว่าเริ่มต้นที่ชามละเท่าไหร่อันนี้
ครับ
อันนี้18 บาทครับ
อะไรเนี่ย
แล้วชามใหญ่สุดนี่เท่าไหร่คะ
480 บาทครับ
หารกันถ้าเกิดกินกัน5คนก็คนละไม่ถึง100นะ
อ๋ออุ๊ย ขอบคุณครับ
ใช่ครับผม
คือนี่ก็มีเกี๊ยวด้วย
ใช
มีเกี๊ยวด้วย
โอ้ยแล้วมีน้ำซุปให้ด้วย
่
แต่ได้ข่าวมาว่าไซส์พิเศษนี้เนี่ยมีแบบ challenge มีเกมมีอะไรด้วยอะเป็นยังไงอะคะเผื่อจะได้ลองเล่นบ้าง
ใช่ครับ
เออ
ก็นี่เลยครับก็มากัน2คนนะครับทานชามนี้ครับ
2 คน
ครับผมให้เร็วที่สุด เกินสถิติของร้านครับ ก็จะได้ทานฟรีไปเลยครับ
อ๋อ จริงเหรอแล้วตอนนี้สถิติเท่าไหร่ฮะ
ตอนนี้ 3 นาทีครับ
3 นาทีใครอะ
3 นาที
3 นาทีครับอีก
คะ
2 วินาทีครับ
อ้าวปั้นโป้งนี่เองที่เป็นยูทูบเบอร์ชื่อดัง
อุ้ย ครับ
ใช่ครับ
นักกินคุณไม่น่าให้เขาเข้าร้านเลยนะเนี่ย
เนาะ
<laughs> ปั้นโป้งเนี่ยรู้จักกันน่ากินขนาดนี้เดี๋ยวเจอกันนะต้องกลับมานะ
เลยครับ ได้ครับผม ครับผมเดี๋ยวไปทำโกโก้ให้ทานก่อนนะครับ
เจอกันค่ะบ๊ายบาย
เจ๊เป็นบรรยากาศไปแล้วนะคุณผู้ชมเดี๋ยวเจ๊ไปทานดีกว่านะคุณผู้ชม
โอเคค่ะ
นี่ฮะคุณผู้ชมฮะ
น่ากินเนาะ อืม
ตัวเส้นบะหมี่แบนคืออร่อยมากแล้วหอมแล้วก็
อร่อยไหม อืม
เส้นนุ่มมาก นะฮะแล้วตัวไก่เนี่ยคือแบบฉ่ำกำลังดีครับแล้วกินคู่กับเกี๊ยวซอส
นี่ขนาดทำมาสักพักแล้วนะ
ฮะ
คือกินกันได้หลายคนเลยฮะโดยที่แบบว่า มันรสชาติทั่วถึงแล้วไก่นี้ต้องบอกเลยว่านิ่มมาก
คุณผู้ชมครับจริงๆแล้วคือเห็นจานแบบธรรมดาแบบนี้นะคืออร่อยมากจริงอร่อยแบบจนต้องกราบจริงครับ
ต้องบอกว่าตอนแรกว่านึกว่าชามใหญ่แล้วจะแบบรสชาติไม่ทั่วถึงหรือเปล่าหรือว่าจะแบบมีความแข็งของเส้นหรือเปล่า
ครับ ครับ ครับ
อร่อยทั่วถึงมาก
เข้มข้นมาก
เสียดายมากพี่ก้องปิยะไม่มา
เนาะ
อดเลยตอนนี้ขอกินกันก่อนดีกว่า
ทำได้ ได้ครับ
<laughs> แล้วเดี๋ยวไปมอบป้ายมงคลข้างนอก
ได้อันนี้ ได้ครับไก่ของผมนะ
ขออีกอันหนึ่งสิอร่อยขนาดนั้นน่ะกันแย่งกันอ่ะ
ไม่ให้
อิ่มมาก
ครับผม อิ่มมากเป็นไงก๋วยเตี๋ยวเป็นไง
อร่อยมาก บอกเลยว่าอร่อยสมคำล่ำลือค่ะโอ้โห
ครับผม
ขอบคุณมากครับ
อร่อยจนต้องกราบเลยคุณนิวค่ะแล้วตอนนี้ค่ะพลาดไม่ได้เลยนะคะกับการมอบค่ะป้ายมงคลค่ะ
ครับ คร
ขอบคุณนะค
ในันาม
บ
รับ
ตัวแทนของพี่ก้องแล้วก็พี่พศนะคะวันนี้มอบให้คุณนิวเลยคุณนิวคะก่อนที่จะไปแปะป้ายมงคลในร้านเนาะ
ครับ
ครับผม
ฝากช่องทางการติดต่อก่อนค่ะ
ครับก็ฝากร้านก๋วยเตี๋ยวไก่ฉีกเข้ากรุงไว้ด้วยนะครับ อยู่ตรงสยามสแควร์นะครับ ตรงติดกับถนนอังรีดูนังครับ ตรงข้ามกับกองพิสูจน์หลักฐานตำรวจนั่นเองนะครับ
โอ้โห
ก็ฝากช่องทางการติดต่อด้วยครับ ไม่ว่าจะไป ก๋วยเตี๋ยวไก่ฉีกเข้ากรุงหรือ Chicken Noodle เข้ากรุงนะครับ หรือว่าเบอร์โทรของเรานะครับ 094-438-9158 นะครับ
ร้านเปิดร้านปิดกี่โมงถึงกี่โมงครับ
ร้านเปิดนะครับ 9 โมงเช้าถึง
พึ่ง
4 ทุ่มครึ่งครับผม
ครับผมเปิดวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์เลยไหมครับมีวันหยุดไหม
เปิด ทุกวันเลยครับ ไม่มีวันหยุด
ทุกวันเลยไม่มีวันหยุดเลยนะฮะ
ใช่ครับผม
เดี๋ยวพักโฆษณาสักครู่ดีกว่าแล้วเดี๋ยวช่วง
ครับ
ครับ
หน้าไปเข้าสตูดิโอกันค่ะ
ครับผม
ขอบคุณครับได้เลยครับ
คุณนิวพาไปกินอีก
ได้เลย
นะ
ก้องซด
พชร์มู กลับมาคุยกับอาจารย์
ไว้
อัปป้าก่อนอาจารย์อัปป้า
ไลค์ครับ
พี่พศเอาจะเอาป้ายไปเล่นหนังสิ
ฮะเล่นอีกแล้ว เล่นทุกคนเลยพี่ก้องยังไม่ได้เล่นเลยเนี่ยจะปิดกล้องอยู่แล้ว
อ่ะขึ้นเพจก่อนขึ้นเพจให้อาจารย์ไว้ก่อนนะคะเพจของอาจารย์ไว้คืออะไรพี่พศขา
อ่ะ
ขึ้นเลยมีการมีเพจของอาจารย์ไว้นะคะ
นะขึ้นหน้าจอแล้ว
มี IG สแกน QR code เผื่อใครจะถามอะไร
whitejewel เหรอ
ครับผม
ไว้เจเวลไว้เจเวล 101 TikTok whitejewel 100
White Jewel ครับ ครับอันนี้เป็น
เบอร์โทรศัพท์ก็ได้
ครับ
066
หนึ่ง
1461591
ก็โทรไปถามอาจารย์ได้หรือไลน์ไปถามอาจารย์ก็ได้อาจารย์มีแฟนยัง
ยังไม่มีครับผม
อ๋อ
ไปดูดีกว่า
<laughs> ราศีเมษเหมือนกันครับ
พี่ก้องชอบพาอาจารย์นอกเรื่อง
อุ้ยเหรอ อาจารย์ราศีเมษเหมือนกันพี่พศ
ฮะ
อ๋อ
ราศีเมษเหมือนกัน
เตรียมตัวฟักเงินเลยสิเอาโทรศัพท์มา
<laughs>
เอาโทรศัพท์เลยมาโอนเลยมา ไปดูดีกว่าราศีที่เด่นเรื่องโชคลาภและได้ของใหญ่มีราศีอะไรมั่งอาจารย์
จะมีราศีเมษนะครับผมแล้วก็ราศีสิงห์ครับราศีเมษเนี่ยเป็นตัวแทนของดวงเมืองแล้วก็ดวงโลกนะครับ
โอ้ยพี่ก้อง เกือบได้ของใหญ่แล้วอาจารย์
ครับผมตุลก็ได้นะครับตุลของพี่ก้องได้ของใหญ่เหมือนกันนะครับแต่ว่าเป็น ของใหญ่กว่าเมษด้วยนะฮะ
โอ้ อาจารย์ต่อหมายถึงว่าทั้งเมษทั้งสิงห์เนี่ย
ครับ ครับ
พอเปลี่ยนดวงโทรศัพท์ปุ๊บนี่จะได้ลาภได้เยอะเยอะแยะมากมายเลย
ใช่ครับเพราะว่าราศีเมษเนี่ยก่อนหน้านี้คือเป็นราศีที่มีความเครียดค่อนข้างเยอะเพราะว่ามฤตยูทับราศีเมษนะครับผมในรอบหลายๆปีแล้ว
อื ม
ใช
ก็
่
คราวนี้ดาวเสาร์ย้ายเปลี่ยนตำแหน่งกัมมะไปลงราพะคราวนี้เมษก็จะมีโปรเจกต์ใหม่ๆเกี่ยวกับเรื่องงานก็ได้นะครับ
ปั๊บ
อื
ใช่
ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีของราศีเมษครับ
ม แต่เห็นบอก
ไปประกวดปีหน้าไงปีนี้เราไม่ได้ปีหน้าไปประกวดใหม่
อ๋อ ครับ
ราศีเมษอะ
ราศีสิงห์พี่พศพูดอะไรเนี่ย
ฮะ
ราศีสิงห์บอกไม่ต้องปัญหาระวังเรื่องคนเหรออาจารย์เอาป้า
ครับผม ราศีสิงห์เนี่ยจะเป็นตำแหน่งของดาวเสาร์เป็นอรินะครับและอริโคจรไปในเรือนปัตตนิแปลว่าคนที่เกิดราศีสิงห์จะต้องระวังเรื่องคนหรือว่าคนที่เข้ามาเอาเปรียบนะครับ
ค่ะ โอ
อาจจะเป็นปัญ้หาในเรื่องของการลงทุนด้วยก็ได้นะครับ
เฮ้ยเราต้องเตือนอีมดดำแล้วล่ะราศีสิงห์เนี่ย
พี่ราศีอะไร ไว้มดดำพี่มดราศีอะไร
เพราะว่ามันมีของใหม่เข้ามาเรื่อยๆรายจ่ายบาน
พี่มดราศีอะไร
ราศีธนูนี่ไงจาก
ราศีธนูเป็นยังไงบ้างอ่ะอาจารย์
เอาราศีที่จากร้ายกลายเป็นดีก่อนราศีอะไรอาจารย์
ครับราศีพิจิกครับผมราศีพิจิกเนี่ยเป็นเกณฑ์ที่ได้เริ่มต้นใหม่อะไรหลายๆอย่างเหมือนกันนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้คือดาวเสาร์โคจรเล็งตำแหน่งสุภะแปลว่าเหมือนเขาต้องการความสำเร็จแต่มันยังไม่ได้เป็นไปตามใจที่ต้องการในช่วงที่ผ่านมานะครับ
คือ สวิงไปสวิงมาสวิงไปสวิงมาแล้วตอนนี้ราศีพฤศจิกจะแบบไม่สวิงแล้วจะมั่นคงราศีธนูเป็นไงอาจารย์ราศีธนู
ครับผมสวิง ครับผม ครับผม ครับผมก็เริ่มมั่นคง ราศีธนูเป็นดวงดาวรุ่งพุ่งเวอร์นะครับผมเพราะว่าเกณฑ์
ดาวรุ่งพุ่งเวอ
<laughs> พุ่งเวอร์
ร์
นี่ไงเดี๋ยวเมษานี่หนังออกแล้ว
นะครับ ฮะ
พุ่งเวอร์อะไรรวยแล้วก็
เพราะว่าราศีธนูนี่มีเกณฑ์ที่ดาวพฤหัสโคจรได้ตำแหน่งที่ดีกับดวงของราศีธนูด้วยนะครับแล้วก็ดาวเสาร์โคจรรอบนี้ส่งผลให้ราศีธนูเนี่ยได้สิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นอีกหลายอย่างนะครับแล้วก็การงานปังขึ้นเลยครับตั้งแต่ช่วง
สาธุ
เมษายนเป็นต้นไปครับ
สาธุ
อุ้ยตายพี่พศโชคดีมากเลยอาจารย์ขาและราศีธนู
สาธุพี่ก้องเข้าไปสิงอาจารย์เลยมะ
ครับ
ดูเหมือนแบบว่ากระหือรือเหลือเกินอยากจะเข้าเวสิงอาจารย์
เมษกับตุลแมทคู่
อาจารย์มีไอ้นั่นไหมเลขบัญชี
ครับผม มีครับผมมีพร้อมเพย์เลยไหมฮะครับผม
ส่งด่วน พร้อมเพย์พร้อมเพย์เลยพี่ก้อง
อาจารย์ถามเรื่องความรักดีกว่าราศีพอหลังจะเปลี่ยนดาวเสาร์ปุ๊บเนี่ยราศีไหนที่ความรักจะโดดเด่นมากๆคนที่ไม่มีคู่จะมีคู่อย่างนี้
ครับผม
ไม่มีตุลใช่ไหม
ครับราศีตุลต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องเด็กครับจะมีเด็กเข้ามานะครับ
ครับด้วย เข้ามาปอกลอกอีกรอบหนึ่ง
อาจารย์อายุเท่าไหร่ 33ไม่เด็กไม่เด็กละ
อายุ 33 ครับไม่เด็กแล้วครับผมก็มีเด็กก็ประมาณ 15-16 ปีไหมฮะ
เข้ามาปอกลอกเหรอ
ใช่ครับผม
สมน้ำหน้า
ราศีไหนที่จะดวงความรักปังบ้างอาจารย์
ราศีที่ความรักปังคือราศีมังกรนะครับผมปังในที่นี้หมายถึง้ว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเขาอาจจะมีปัญหาในเรื่องของความรักคนที่มีความสัมพันธ์นะครับเรื่องคู่แต่คราวนี้หลังจากที่ดาวเสาร์ย้ายคิดว่าเกณฑ์ความรักของชาวราศีมังกรน่าจะเหมือนมีความสดใสขึ้นแล้วนะครับครับผมคนโสดก็มีเกณฑ์ที่จะเจอคู่ในช่วงหลังจากนี้ครับ
โอ รองลงมาล่ะหลักจะมังกรรองมาเป็นราศีอะไร
น่า
ราศีเมษครับผมราศีเมษ
จะเอาราศีตัวเองให้ได้เลยนะตุลเนี่ย
ครับ
ไม่ใช่ราศีเมษราศีเมษจะมีคนรักเยอะเหรออาจารย์
ราศีเมษมีดาวอังคารนะครับดาวคู่เป็นดาวศุกร์แล้วก็ในเดือนนี้ดาวคู่ของเขาดาวศุกร์เป็นอุดนะครับได้มาตรฐานอุดถามว่ามีเกณฑ์เจอคู่ในช่วงเดือนนี้เป็นต้นไปเลยนะครับ
และราศีไหนที่ไม่ความรักอย่ายุ่งเลยหลังจากที่ดาวเสาร์เข้า
โอ้ ความรักอย่ายุ่งจริงๆราศีกุมก็เป็นอีกหนึ่งราศีที่ต้องระมัดระวังนะครับเรื่องความรักแล้วก็ราศีสิงห์ที่ต้องระวังเรื่องคนนะครับเรื่องคู่ครับ
ห้ามยุ่ง โอ้ อ๋อสองราศีนี้แล้วราศีตุลกลาง
ราศีตุลมีเด็กมาติด
ๆว้ายเด็กมาติดเบื่ออยากได้ผู้ใหญ่สามสามบ้างไง
มีเด็กมา
นี่เธอก็ไปนัดคุยอาจารย์สองคนแล้วก็ถามราศีตุลมาอย่างเดียวเลยเพราะว่าคนทางบ้านเขาก็เกิดราศีอื่นๆแล้วถามแต่ราศีตุลนั่นแหละ
อ้าวก็ไม่รู้ได้ไงอาจารย์บอกแล้วมีสองราศีที่ความรักจะโดดเด่นคือราศีอะไรไหมเมื่อกี้
มังกร
ราศีมังกรราศีเมษ
มังกร
เมษ
ครับ
เมษที่ดวงรักจะโดดเด่นมาก
ราศีมิถุนก็โดดเด่นนะครับเรื่องความรักครับผมความรักจะเป็นคู่ของเขาจะเป็นดาวพฤหัสแล้วก็ในช่วงจังหวะที่ถึงดาวพฤหัสเป็นราชาโชคเพราะฉะนั้นเกณฑ์ราศีมิถุนมีคู่และดีครับ
ๆอ๋อ เหรอคะ
แต่ราศีที่เป็นดาวรุ่งพุ่งแรงพุ่งเวอร์เลยก็คือราศีธนู
ก็เป็นของพี่พศก็คือธนูครับผม
พี่พศเฮงแน่เฮงก็จะลืมน้องไหมเนี่ย
นะฮะ
ลืม
อ้าว อ่ะติดตามอาจารย์ได้อาจารย์ไว้ค่ะบอกเลยว่าจะติดตามอาจารย์ไว้ติดต่อยังไงดูที่ไหนอาจารย์ไว้
ครับผมก็ใน Facebook นะครับ search คำว่า whitejewel หรือว่าใน Google ก็ได้ครับ search ว่าอาจารย์ไว้เปิดดวงหมอดูโอป้านะครับก็จะเข้าไปในแพลตฟอร์มของ IG หรือว่า TikTok ได้เลยครับ
ถ้าเกิดปรึกษาเรื่องทั่วไปเราก็ไม่เสียค่าใช้จ่ายอะไรทั้งสิ้นแต่ถ้าเกิดอะไรมากขึ้นก็ต้องปรึกษาอาจารย์
ครับ ครับผม ครับผมครับ
ถูกไหมคะอาจารย์ไว้คะ
ครับ
เอ๊ะ
อาจารย์ไว้ยังไม่มีแฟน
ภาพนี้เหมือนแบบคนแก่ไปนั่งใกล้ๆเด็กๆยังไงไม่รู้นะดูแบบเหมือนแบบ เอาวันนี้หมดเวลาแล้วเราสามคนลาไปก่อนก็ดวงใครก็ดวงมันดูแลกันเองนะคุณ
ค่ะ อุ๊ยตายแล้วพูดรายการทิ้งท้ายดีมากดวงใครไม่ดีก็ทำความดีดวงใครดีก็ทำความดียิ่งขึ้นไปจริงไหมพี่พศ
ครับผม
ใช่แต่ดวงพี่ก้องได้เนื้อคู่แน่นอนเป็นหมอดู
ไม่
ชื่อดัง
สมพรปาก
โอ้
เอาวันนี้เราลากันไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม